ErikTenHag ล่ะครับ
ผมชอบนะครับ
อืม
ผมชอบเขา
อืม
ผมว่าเขามี เขามีวิธีการทำงานที่เอ่อเป็นระเบียบดี
อืม
ในเบื้องต้นนะครับอ่าใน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 อาจจะเป็นไตรมาสแรก ๆ ที่เขามาก็เหมือนแบบเขามา set up ระบบใหม่
อ่า
เหมือนโอ้ยห้องนี้มันรกรุงรังไปหมด
จัดให้มันแบบเข้าที่เข้าทางหน่อย
จัดห้องใหม่ จัดห้องใหม่อะไรที่ต้องชนก็ชน
อืม
อะไรที่ต้องทิ้งก็ทิ้ง
อืม
อย่าไปเสียดาย ของไหนจับแล้วไม่มีความรู้สึกทิ้ง
อืม อืมอือ
อ่าหรือส่งต่อให้คนอื่นเลย
ๆๆ อะฮะ
นักเตะคนไหนอยู่แล้วมันไม่ต้องใช้จริง ๆ เอาออกไป
อืม
อ่าลองโละโละดูแต่บางทีแกอาจจะจับผิดชิ้นเหมือนกัน บางคนยังอยู่แต่ไม่เป็นไรครับ เราเรายังมีความหวังแต่ผมชอบผมชอบเทนฮากนะ
อา ๆ ๆ
เหมือนเหมือนเขาเป็นถ้าเป็นครูก็เป็นครูที่มีระเบียบ มีความเฮี้ยบหน่อยๆอ่าอะไรผิดก็ลงโทษกันตามว่าไปตามผิด
อืม
อะไรแบบนี้ครับ เล่นไม่ดี drop
อืม อืม
อ่า drop ให้คนอื่นขึ้นมาเล่นแทนซิลองเอาเด็กมาเล่น ให้โอกาสเด็กๆมั่ง
อืม
อ่านี่ปรับไปพักพักเพื่อทำตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อกลับมา
อืม อืม
ครับจนมันบางทีผมไม่รู้ว่าอาจารย์คนนี้เขามันทำให้เกิด loop นรกอะไรบางอย่าง คนนี้เก่ง เอาเล่น เล่นสักพักเจ็บ เจ็บเอาพัก
อืม
เอาอีกคนขึ้นมาเล่น
อืม
ตัวแทนตัวสำรองเนี่ยครับ หรือว่าเอาเด็กขึ้นมาเล่น เด็กเริ่มเล่นเข้าที่เข้าทาง เด็กยังไม่เจ็บ ไอ้นี่กลับมา เอาขึ้น ไอ้นี่เจ็บ เอาเด็กขึ้นมาเล่นเด็กก็ยังจะเก่งจะขึ้นปสองก็ยังไม่ได้ขึ้น
วนอยู่งี้
เอ้ยมึง drop มาก่อน มันเป็นหรือมันเป็น loop นรกวะ
เออ ๆ
ครับ
ตัวจริงหายเจ็บกลับมาก็ต้องลง เด็กมันกำลังจะไปเฮ้ย
ครับ
กำลังจะ จะเข้าที่แล้ว
ครับ
อะ ต้องพักอีก
หรือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะพี่ยักษ์ที่แบบเออเหมือนแถวแถวมาร์ติเนสกับวารานที่สลับกันเจ็บอะไรเงี้ย
ใช่ๆ
แล้วลินเดเลิฟอ่ะเขาเข้ามารักษาการตรงนั้นน่ะแล้วผมดูอยู่เฮ้ยใช้ได้นะ
ๆ ๆ อา อะฮะ
ใช้ได้นะกลายเป็นคนที่ลำเลียงบอลจากหลังไปหน้าได้ดีสุดช่วงนั้นเป็นลินเดเลิฟ
อืม
แล้วจ่ายเจออะไรก็โอเค
อืม
สักพักอ้าว drop เอ๊ะ
กลับมาวน loop อีกแล้ว
กลับมาวน loop อีกแล้วแล้วลินเดเลิฟกลับมาใหม่ก็กว่าจะจูนติดเป็นไอ้ทรงนั้นน่ะก็ยังจูนไม่ติด
เออ เข้าใจ เข้าใจ
แล้วก็คนก็ไปว่าว่าโหลินเดเลิฟแม่งรั่วแม่ง
อา ๆ ๆ
ก็ไอตอนที่เก่งมันไม่ให้เล่นไปอีกสัก
อ๋อ
สักหน่อยอ่ะ
มันอาจจะเป็นความ ความเด็ดขาดในการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่อาจจะติดอยู่ใน อยู่ในกลุ่มนักเตะที่เขาเชื่อมือ
อ่า
วาราน ลิ ลิซานโด มาร์ติเนส หรืออะไรก็ตามแต่
ผมชอบผมชอบเทนฮากผมรู้สึกว่าเหมือนตอนเขามามันเหมือนเปลี่ยนครูใหญ่ทีนึงซึ่งเฮ้ยมีมีทรงมีทรง
อา อา อืม
แต่ว่าเมื่อ
ได้ความเข้มข้นนะ
ได้ความเข้มข้นครับแต่ว่าตอนนี้ผมสังเกตละคนดูด้วยนะถ้าเกิดเป็นแฟนแมนยูถ้าเกิดแมตช์ไหนเขาเริ่มกัดกรามอ่ะไม่ดีละถ้าเกิดเริ่มเคี้ยวละ
อืม <laughs> อา นึกออกแล้ว โอเค ๆ มันจะมี
ถ้า
มันจะมีมุม
ถ้าเคี้ยวเนี่ยทรงไม่ดีละแต่ถ้าจังหวะไม่เคี้ยวเนี่ยแสดงว่าเอ้ยยังเป็นไปตามเป็นไปตามที่ตกลงกันมา
อา ยังผ่อนคลายได้อยู่ โอเคๆ
ครับ
ๆ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้อง แหม จะบอกว่าต้องใช้เวลาเท่าไรล่ะ ตอนนี้มันก็ผ่านมาเข้าสู่ปีที่สอง
ปีที่สองครับ
ปีที่สองอย่างเต็มตัว ซึ่ง อ่า ถ้าเราคุยกันตรงๆก็คือโอกาสในการลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้สำหรับพรีเมียร์ลีก
ครับ
มันอาจจะจบไปแล้ว <laughs>
คือถ้าได้นะครับ สมมุติถ้าได้นะผม โอ้โห มีโอกาสได้พูดกับ Mainstand ถ้าได้ปีนี้จริงๆนะ แสดงว่าเราอาจจะต้องเอาลิเวอร์พูลทั้งทีมขึ้นรถทัวร์เพื่อไปล่ม
แล้วหายไปเลย
อ่า เหมือนเอาไปไปกฐินพระป่าที่ไหนสักอย่างแล้วก็เอาหายไปเลย
ลิเวอร์พูลแมนซิตี้หายไปเลย
ครับ จริงๆปีนี้จบแล้วครับ จบลงแล้วจบลงแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
แต่การเปลี่ยนแปลงหนึ่งอย่างที่มันน่าสนใจ ถ้าเรามองว่าเฮ้ยระบบระเบียบหลังบ้านอะไรต่างๆนานา แมนยูแต่มันอาจจะมีปัญหาหลากหลายนะฮะ
ครับ
ล่าสุดเนี่ยมีผู้ถือหุ้นรายใหม่เข้ามา
ครับ
เซอร์จิมแรดคลิฟ
ครับ
พี่ว่าลองลองมุมมองของตัวเองก็ได้ว่าไอการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยมันจะช่วย ส่งผลอย่างไรบ้าง หรือคาดหวังอะไรบ้าง กับการเข้ามา เพราะว่า ตามกระแสข่าวเขาค่อนข้างจะ commitment กันว่า part ของฟุตบอลเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟดูแลไปเลย
อืมยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นี่แหละครับ
ใช่ครับ นั่นน่ะสิ
ข้อดีก็อาจจะได้เติมน้ำมันกันฟรีในทีม
<laughs> เอนิออส
ครับผม ก็อาจจะได้เติมน้ำมันกันฟรีก่อนเบื้องต้นเป็นสวัสดิการ
เออสวัสดิการของของพนักงาน
สวัสดิการของของพนักงานและนักเตะ
โอเคโอเค
ครับ แต่นั่นคงไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่ คือผมไม่ค่อยชัวร์เรื่องนี้เท่าไหร่นะพี่ยักษ์ เพราะว่าสมัยก่อนที่เราดูฟุตบอลกันนะเราอาจจะไม่ได้
อืม
เข้าถึงข้อมูลอะไรขนาดนี้
ขนาดนี้ใช่
ว่าผู้ถือหุ้นรายย่อยรายใหญ่คือใครบ้าง
ใช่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 อืม
เราก็เลยไปสืบประวัติเขาว่าเขาทำอะไรมาสำเร็จบ้าง เขาเคยทำทีมนั้นนะ
อืม
ทำรถแข่งรถซิ่ง
อืม อืมอืมอืม
อะไรแบบนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ไม่รู้ เราก็ดูดูฟุตบอลในเกม
แค่นั้น
ของเราดูแค่นั้นเพื่อสนุก
แค่นั้น
เก้าสิบนาทีแต่ว่าตอนนี้พอเราไปรู้ข้อมูลเยอะๆ
อืม
เราก็มาคุยกันต่อว่าเฮ้ยถ้านักลงทุนคนนี้มา
อืม
investor
นี่ investor โอเคโอเคโอเค
investor คนนี้มา ถือตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาได้ดูฝ่ายกีฬา
อืม
มันจะดีขึ้นยังไงผม จะรู้ได้ไงวะ
อืม
ว่าเขาคือเอาตังค์เขามาลงแล้วแหละ ลงแล้วแต่ว่าเขาจะใช้กับอะไรเราก็ไม่รู้อยู่ดี
อืม
คือปัญหาเรื่องนี้มันเป็นปัญหาอีลุงตุงนางกับแมนยูมานานใช่ไหมครับที่เราแบบไปไป
ครับ
ต่อว่า ทางแบบทางบอร์ดทางอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะซึ่ง
เกลเซอร์ ครอบครัวเกลเซอร์
ผมเองก็ไม่เคยคุยกับทางเกลเซอร์นะว่าเขาแย่จริงๆหรือเปล่าอ่ะ หรือว่ามันแย่ด้วยหลายๆมิติอะไรเงี้ยครับซึ่งคือการมาของน้าจิมเนี่ยผมก็หวังว่าเหมือนเหมือนเหมือนพี่เบิร์ดออกเทปเหมือนกัน
อืมอืม อืม
หวังว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันก็คงจะให้มันเป็นไปในทางที่ดีเถอะ
อืม
คือ ถ้าเขามีเขาถ้าเขาเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมายาวนานจริงๆแบบที่แบบที่ข้อมูลที่เราสืบค้นกันมา
อ่าข่าวเขาออกกันแบบนี้โอเค
เขาคงอยากให้ทีมมันดีขึ้นไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เรื่องของนักเตะหรือว่ารูปเกมอะครับผมว่า ตัว ทุกอย่าง environment ของสนามอะไรทุกอย่างผมว่าแมนยูอาจจะต้องทำต้อง
อืม
renovate สักทีหนึ่งอะ
อืม อืม
เพราะว่าจาก Theater of Dream อะพอมันยาวนานมาเรื่อยอะมันเริ่ม
อืม
มันเริ่มนอนไม่สนิทมันเริ่มไม่ dream ละ มันตื่นบ่อยระหว่างคืน มัน awake awake บ่อยคือต้องทำให้มันเป็นปัจจุบันเหมือนทีมใหญ่ๆทีมอื่นได้แล้ว
อ่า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  อืม อืม
ให้มันเป็นเรื่องใหม่ๆอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเกิดน้าจิมฟังอยู่นะครับก็ผมฝากฝังด้วย
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ถ้าน้าลงเต็มที่กับมัน
อ่า
ผมว่าพวกเราทั่วโลกก็จะรักน้ามากๆพร้อมสนับสนุนเลยครับ
พร้อมสนับสนุนอยู่แล้ว เพียงว่ามันอาจจะมีหลากหลายมิติจริงๆอะนะครับ หลากหลายปัญหาทั้งในสนาม
ใช่ครับ ครับ
ทั้งนอกสนาม ทั้งการบริหารจัดการ ทั้ง ตัวบุคลากรที่มันเหมาะสม
ใช่ครับ
ซึ่งมันเรื่องใหญ่มาก ใหญ่มากๆอ่ะ มันเหมือนแบบ คุณต้องเข้ามาแล้ว อ่า ล้างบางครั้งใหญ่อะ
ใช่ครับเหมือนเหมือนถ้าถ้าเกิดเมื่อก่อนเราไปเราไปเที่ยวประเทศอังกฤษไปแมนเชสเตอร์ไปโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย
อืม
stadium tour เราจะตื่นเต้นมาก
อืมอืม
แต่พอสมมติยุคหลังๆเนี่ยพอไป stadium tour มัน ไม่มันไม่ว้าวเท่าเบอร์นาบิวเลยใช่ไหมแต่นิดเดียวอะมัน
อ่า เอ้าว่านเคยไปแล้วเนี่ย
มันแบบคัมนูอะไรมันอีกมันอีกเรื่องหนึ่งไปแล้วอะ
ที่มาดริดเออเออ อีกระดับหนึ่งนะอืมอืมอืม
ใช่ครับผมว่าเอ้ยเสร็จมันโอลด์แทรฟฟอร์ดมันต้อง renovate เปล่า
อืม
ให้มันเป็นปัจจุบันหน่อยอย่างเงี้ยครับอันนี้มันเหมือนแบบเป็นเรื่องวันวานไปหน่อยครับ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะพูดได้ไหมครับว่า ส่วนใหญ่แฟนๆแมนยูไนเต็ดณตอนนี้มันมันมีคำคำพูดประมาณว่า ยึดติดกับความสำเร็จ สมัยเก่ามากเกินไปจนไม่ก้าวข้ามมาอยู่ปัจจุบันสักทีเอะอะอะไรก็ถูกเปรียบเทียบกับสมัยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
ครับ ครับ
ตลอดเวลาถ้าเรามองว่า ไอการทำงานแบบเนี้ย ที่คุณทำอะไรไปแล้ว ก็จะโดนเปรียบเทียบกับคนเก่าเสมอเออมันมันมันยากหรือมันจะต้อง
อ่า
ยังไง
ผมว่ามันเป็นวิธีพูดแบบแค่อาจจะจะเรียกว่าประชดประชันคงไม่ใช่หรือไปไปเปรียบเทียบซะทีเดียวคงไม่ถูกครับเพราะว่าทุก generation นะครับเขาก็พยายามมาทำให้มันสำเร็จแหละ
อ่าโอเค
แต่ว่าเหมือนสภากำลังหรือว่าด้วยเหตุเหตุผลต่างๆที่มันเป็นในณวันนั้นนะครับ
อืม
มันมันไม่พอ เหมือนท้องร่องมันกว้างเกินที่จะกระโดดข้ามไปครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ครับคือด้วยอาจจะเป็นตัวผู้เล่นจะเป็น system ต่างๆหรือระบบการเงินน่ะมันผมว่าตอนช่วงอเล็กเฟอร์กูสันน่ะก็ไม่ได้ ก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยเท่านี้ก็ได้นะ
แน่นอนครับแน่นอน
ก็อาจจะไม่ร่ำรวยเท่านี้ซึ่งก็ก็
แน่นอน
มันมันด้วยเหตุผลบางอย่างครับ
อืม
คือดราก้อนบอลมันรวมได้อะเพราะเพราะอะไรบางอย่างซึ่งทุกคนร่วมใจกัน
อืม ซึ่งไม่ได้รวมกันนะทุกๆวัน
ใช่มันไม่ได้เจอทุกวันพอมันกระจายไปแล้วเนี่ยมันต้องค่อยๆไปหา
อืม อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นคือ
ใช่ครับ
ถ้าเรามองมองในภาพกว้างของคนทำงานทุกคนมันตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะมาแทนใครหรือใครเข้ามาหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเรามองตั้งแต่ จุดแรกว่า เรามั่นใจว่าใครก็ตามแต่ที่ลงสนามไปมันตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพียงแต่ว่า มันก็ไม่สามารถจะไป คาดคั้นได้ว่าเฮ้ยมันต้องสำเร็จ
ผมว่ามันไม่ไม่ได้ไม่ได้ใครดีกว่าใครผมว่าใช้ไม่ได้ใช้ในใช้ในเรื่องของ เมื่อวานกับวันเนี้ยมันไม่ได้
อืมอืม
เพราะว่าถ้าให้สมมุติเลยนะครับด้วยความเคารพให้ป๋ามาทำสมมติว่าป๋าป๋ายังอายุสี่สิบห้าสมมติแล้วป๋าต้องมาทำตอนเนี้ย
ณตอนนี้ ต้องมาเริ่มนะตอนนี้
ก็ไม่ชัวร์ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่า
อืมเข้าใจ
นะผมผมเดาว่าเป็นแบบนั้นใช่ครับ
เข้าใจ
กลับมาอีกครั้งกับ Devil Party ปาร์ตี้ดูบอลของเราผีแดง ถึงฟอร์มกำลังจะเริ่มดีขึ้น แต่เราไว้ใจไม่ได้ ร่วมเอาใจช่วยทัพปีศาจแดงของเราเก็บ สาม แต้มให้ได้ ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ พบลูตันทาวน์แมตช์เล็กหน่อย แต่สนุกแน่ พบกับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เลือดปีศาจพันธุ์แท้มากมาย หากใครที่อยากฟังบทวิเคราะห์ฟอร์มทีมเราแบบสดๆ เจอกันที่ร้าน Octo Seafood Bar ลงทะเบียนมาได้เลย แอบกระซิบว่ามีของรางวัลแจกเพียบ แล้วมาพบกันนะ